โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของการใช้ OPS ต่อนะครับผม คราวนี้เราจะใช้ OPS กับแอปพลิเคชันในการประชุมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Zoom นะครับผม ผมลง Zoom นะครับผมบนตัว OPS แล้วนะครับ ก็คือจะได้หน้าตาแบบนี้เหมือนในคอมพิวเตอร์เลยทั่วไปเพราะ OPS ก็คือคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ ผมทำการ create ตัว new meeting นะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมการซูมตัวนี้เราใช้ควบคู่กับกล้องนะครับ DVY 32 แบบ 4K นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการส่งลิงก์ประชุมนะครับผมให้กับน้องคนหนึ่งนะครับ ให้เข้ามาเข้าประชุมด้วยนะครับใน Zoom ของเราที่เรา create จากตัว OPS นี้นะครับ ตัว RE 6501 เนี่ยมันไม่มีไมโครโฟน แต่เราจะใช้ประชุมยังไงอ่ะไม่เป็นไรครับ เพราะเราสามารถใช้ไมค์จากตัวกล้องของตัวกล้อง DVY 32 ได้นะครับ กล้องของเราเนี่ยนะครับเป็นกล้อง 4K นะครับผมแบบ Face Detection ไม่พอแล้ว ยังมีไมโครโฟนในตัวด้วยนะครับผมสามารถใช้ประชุมได้นะครับ ตอนนี้น้องได้จอยเข้ามาในห้องแล้วครับ สวัสดีครับขนุน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยินชัดไหมครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
นะครับผม อันนี้ก็คือการใช้ตัว Zoom นะครับจาก OPS ของ BenQ นะครับกับตัวเครื่อง RE 6501 รวมถึงตัวกล้อง DVY 32 นะครับผม รวมถึงไมค์กับกล้องด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ